สงครามรัก บัลลังก์ราชินี อี พี ที่สิบสอง พระมเหสีโจเดินมาเจอเข้าถึงกับสตัน พระนางกลับมานั่งเสียใจที่พระตำหนัก พระมเหสีคงเข้าใจผิดไปเองว่า เมื่อได้เป็นพระมเหสีคือชัยชนะ แต่ไม่ได้แปลว่าเป็นคนรักของฝ่าบาท วับกลับมาเลย พระเอกจึงได้ถามว่านางเอกชื่ออะไร คังอึนโบ ฮ่า ช่างยากนักกว่าจะรู้ชื่อนี้ เจ้าต้องอยู่เคียงข้างข้าและเป็นตัวของตัวเองที่อยู่กับข้า เพคะฝ่าบาท เออ ข้าสั่งให้ฮันโมไปพาท่านแม่ของเจ้ามาที่นี่ไม่ต้องห่วงนะ นางไม่เป็นอะไรหรอก ตัดพามาที่วัดชองเกเย ฮันโมมาพาตัวคุณนายคังกลับวัง เพราะอยู่ที่นี่อาจจะเป็นอันตรายได้ ใต้เท้าแพ็กจายงรู้หรือยังเจ้าคะ ใต้เท้าแพ็กจายงเป็นคนทูลฝ่าบาทเองว่าท่านอยู่ที่นี่ ตัดภาพมาที่บ้านใต้เท้าแพ็กจายง เขาได้เผาตำราหลักแห่งการรู้แจ้ง ข้าไม่เสียใจทีหลังหรอก แต่เรื่องที่ทำไว้กับเจ้าและลูกสาว เดี๋ยวตามไปขอโทษด้วยตัวเองแล้วกันนะ ทางด้านองค์ชายแจฮวาที่กำลังหนี เขาก็เปลี่ยนใจไม่อยากทิ้งแพ็กจายง เขาจึงกลับไปที่บ้านของแพ็กจายง โดยสั่งให้คนที่เหลือไปรอที่ท่าเรือ ตัดภาพมาที่นางเอกที่ตอนนี้เดินตากลมอยู่ ยออุนก็ได้นำเสื้อคลุมมาให้นางเอก รู้สึกดีขึ้นหรือยัง เพคะ ไม่ว่าจะอยู่หรือตายก็เป็นคนของท่าน ขอบพระทัยที่ไม่ทอดทิ้งหม่อมฉัน ขอบพระทัยจริงๆเพคะ เจ้าควรจะขอบพระทัยฝ่าบาทมากกว่า ข้าทำให้ฝ่าบาทเป็นทุกข์ ต่อไปข้าจะทำทุกอย่างเพื่อจะอยู่เคียงข้างฝ่าบาท ยออุน เจ้าก็ต้องอยู่เคียงข้างข้าคอยช่วยข้าด้วยนะ ตัดภาพมาที่ตำหนักพระมเหสี ฤกษ์เสด็จเข้าหอถูกเลื่อนออกไปเพคะ ใต้เท้าจึงฝากถุงเครื่องหอมมาให้พระมเหสีในคืนเข้าหอเพคะ เอาไปทิ้งซะ พระมเหสี ยองจีจับถุงนั่นขว้างทิ้งไป จะเอามาให้ทำไม ยังไงฝ่าบาทก็ไม่เสด็จมาอยู่แล้ว ไม่ยอมมองหน้าข้าด้วยซ้ำไป ช่างเย็นชากับข้าเหลือเกิน อะไรก็พระสนมฮงพระสนมฮง นางมีดีอะไรทำไมถึงเป็นเช่นนี้ ตัดภาพมาที่พระเอกกับขันทีฮวัง ฝ่าบาทยังไม่มีรายงานเรื่องแพ็กจายงพะยะค่ะ พระเอกก็เดินเฉย ฝ่าบาทจะเสด็จไหนพะยะค่ะ ข้าจะไปตำหนักของพระสนมฮง ข้ามีเรื่องจะถามนาง ทรงเรียกพระสนมมาถามก็ได้ นี่ฝ่าบาทแสดงออกว่ารักพระสนมมากจนออกนอกหน้าเลยนะพะยะค่ะ ขันทีอย่างเจ้าจะไปรู้อะไร พูดเหมือนตัวเองเข้าใจเลยนะ ฝ่าบาท ตอนกระหม่อมอายุห้าขวบก็ทรงมีรักแรกแล้วนะ ก่อนจะมาเป็นขันทีก็มีผู้หญิงมาตามชอบเยอะเลย พระเอกย่างสามขุมวับมาถึงตำหนักพระสนมฮง เจ้ามารอข้าหรือ ไม่ใช่เช่นนั้น แต่ก็ดีใจที่ได้พบฝ่าบาทเพคะ ไปเดินเล่นกันไหม เกรงจะไม่เหมาะสมที่เดินเคียงข้างฝ่าบาทเพคะ เป็นเพราะพระมเหสีอย่างนั้นหรอ ไม่ใช่เพคะ หม่อมฉันแค่ เอ่อ ฝ่าบาทมีอะไรจะคุยกับหม่อมฉันหรือเพคะ ร่างของอึนกีพี่สาวของเจ้าอยู่ที่ไหน หม่อมฉันฝังไว้ใกล้กับเขาชออันเพคะ ข้าอยากจะทำสุสานให้นางอย่างถูกต้อง คงเพราะข้าเข้าใจผิดว่านางคือเจ้า จึงทำให้ชะตาของนางพลิกผัน ข้ารู้สึกผิดเหลือเกิน ไม่ใช่ความผิดของฝ่าบาทหรอกเพคะ การที่ท่านพี่ได้ไปนั่งเรือกับฝ่าบาท นั่นก็เป็นความทรงจำที่ดีของท่านพี่เช่นกัน เรามิอาจเปิดเผยให้ใครรู้ว่าเราเป็นฝาแฝดกันก็เลยต้องหลบอยู่แต่ในบ้านตั้งแต่ยังเด็ก ห้ามให้ใครรู้อย่างนั้นหรอ นอกจากคนในครอบครัวแล้วก็มีแต่ใต้เท้าแพ็กจายงที่รู้เพคะ หม่อมฉันขอถามได้ไหมเพคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับใต้เท้าแพ็กจายง เฮ้อ ภาพตัดไปที่องค์ชายแจฮวา ที่ตอนนี้เขาบุกเข้ามาช่วยแพ็กจายงที่กำลังจะผูกคอตาย ให้หนีไปด้วยกัน ใต้เท้าไปด้วยกันเถอะ ท่านรีบหนีไปเถอะ ใต้เท้าข้าอาจไม่ใช่องค์ชายที่ดี ทำไมท่านต้องมายอมตายเพื่อข้าด้วย ท่านช่วยชีวิตข้าไว้ตั้งแต่เด็กจากท่านพ่อที่ใช้แต่ความรุนแรงและความอดอยาก แต่ข้ากลับทรยศท่าน หมายความว่ายังไง ก่อนจะมีการรอบปลงพระชนในวันชินยอง ข้าแอบตกลงกับโจฮงกยอนเอาไว้ เขาไปหาข้าที่เชมุนโพ วาร์ปมาที่วันนั้น ท่านไม่อยากเป็นพระราชาองค์ใหม่อย่างนั้นหรือ ฮะ อะไรกัน ฝ่าบาทยังมีพระพลานามัยแข็งแรง อย่าพูดเช่นนั้นสิ อีกไม่นานจะมีนักฆ่าที่ไม่ทราบฝ่าย ถือปืนซุ่มโจมตีฝ่าบาท และถ้าเป็นเช่นนั้นจริง ก็ต้องมีพระราชาพระองค์ใหม่ไม่ใช่หรือ ซุ่มโจมตี เรื่องจริงงั้นหรือ วาร์ปกลับมาที่เดิม เขาถามว่าอยากเป็นพระราชาองค์ใหม่ไหม ข้าก็เลยตอบตกลง ข้าอยากครองบัลลังก์ถึงได้ตกลงกับคนที่เป็นศัตรูของเรา นี่แหละคือตัวตนที่แท้จริงของข้า ข้าอยากเป็นพระราชาเพื่อแก้แค้นพวกราชวงศ์ ไม่ใช่เพื่อเปลี่ยนแปลงโลกนี้ ข้าเป็นคนขี้ขลาดและหลอกลวง การจะเป็นพระราชาและผู้คุมอำนาจได้นั้นเป็นเรื่องสำคัญมาก ข้าพอจะเดาได้ว่ารู้สึกยังไง ข้าเข้าใจท่านดี ตั้งแต่ข้าได้พบท่านตอนนั้น ท่านก็เป็นนายของข้าแต่เพียงผู้เดียว พอเติบโตมาจากการเป็นสามัญชน ข้ามั่นใจว่าท่านจะเป็นพระราชาที่เข้าใจราษฎรได้ดีกว่าใครๆ ทหารที่ด้านนอกก็ได้ตะโกนว่ามีผู้บุกรุก องค์ชายหนีไปเร็วเข้า รีบพาองค์ชายหนีไป แล้วแพ็กจายงก็สำเร็จโทษตัวเองโดยการแขวนคอ ตัดภาพมาที่วังหลวง พวกทหารเวรยามไล่ตามองค์ชาย แต่ว่าจับตัวไม่ได้พะยะค่ะ ส่วนใต้เท้าแพ็กจายงฆ่าตัวตายแล้วพะยะค่ะ เข้าใจแล้ว และพระเอกก็นั่งลงหน้าตาซึมๆ ฝ่าบาท แพ็กจายงเป็นเพียงกบฏที่หมายปองบัลลังก์เท่านั้น อย่าทรงคิดมากเพราะคนเช่นนั้นเลยพะยะค่ะ ถึงจะเลือกทางที่ผิด แต่เขาก็ใฝ่ฝันถึงโลกที่ดีกว่า ถ้าเขายอมร่วมมือสร้างโลกใหม่กับข้าก็คงจะดี เลยรู้สึกเสียดาย พรุ่งนี้ปล่อยตัววอลและพาตัวใต้เท้าฮงกีโฮมา ส่วนเรื่ององค์ชายอีแจฮวาให้คนตามรอยเขาไป ถึงจะถูกยุบวงไปแล้ว แต่ก็น่าจะมีคนหลงเหลืออยู่พะยะค่ะ ฝ่าบาท จังหวะนั้นฮันโมก็มารายงานว่าพาคุณนายสกุลคังไปพักที่บ้านของเขาแล้ว พระเอกจึงสั่งว่าพรุ่งนี้ค่อยพานางไปพบพระสนมฮง ดีนะที่เพชรจายงไม่ได้โกหกข้า ทางด้านองค์ชายอีแจฮวา ตอนนี้ร้องไห้เสียใจกับการจากไปของใต้เท้าแพ็กจายงเป็นที่สุด ส่วนคิมมันชันตอนนี้กำลังออกจากบ้านพร้อมน้องชาย เออ เก็บมันไว้อย่างดีแล้วใช่ไหม ขอรับ นี่คือกัญชาเทศ เป็นยาที่หญิงตั้งครรภ์ควรหลีกเลี่ยงเลยทีเดียว ทำได้ดีมาก ส่งไปให้พระสนม อย่าให้ใครรู้ จังหวะนั้น คิมฮงชิกก็วิ่งหน้าตาตื่นมา บอกคิมมันชันว่า อดีตเจ้ากรมตรวจการแพ็กจายง เป็นกบฏสมรู้ร่วมคิดกับองค์ชายอีแจฮวา ฆ่าตัวตายแล้วขอรับ ว่าไงนะ กบฏงั้นหรอ ทางด้านยออุนกับนางเอกก็ร้องไห้เสียใจต่อการจากไปของใต้เท้าแพ็กจายง จังหวะนั้นฮันโมก็มาส่งนายหญิงคัง สองแม่ลูกดีใจที่ได้เจอกัน ไปไงมาไงเจ้าถึงมาเป็นพระสนมฮง ท่านแม่ข้าจะล้างมลทินให้ท่านพ่อกับท่านพี่เจ้าค่ะ แค่นี้แม่ก็มีความสุขแล้ว ถ้าตกอยู่ในอันตรายอีกแม่คงจะอยู่ไม่ได้ ท่านแม่อย่าห่วงไปเลย ฝ่าบาทคอยปกป้องข้าอยู่ ทางด้านองค์ชายอีแจฮวาตอนนี้ประกาศให้เหล่าผู้ร่วมอุดมการณ์แยกย้ายสลายตัวกันไปก่อนไว้ถึงเวลาแล้วจะติดต่อกลับไป ทางด้านโจฮึงกยอนแกพยองบอกว่าที่ตลาดลือกันไปทั่วว่าองค์ชายอีแจฮวาและใต้เท้าแพ็กจายงร่วมกันก่อกบฏโบราณว่าจิตใจคนเรายากแท้จะหยั่งถึงข้าจำวันที่ไปหาองค์ชายอีแจฮวาที่เชมุนโพได้ข้าถามเขาว่าเขาอยากเป็นพระราชาไหมไม่คิดเลยว่าเขาจะเป็นศัตรูคนใหม่ที่แพ็กจายงเลี้ยงเอาไว้ เราก็ควรส่งคนไปเก็บองค์ชายซะอย่าให้เขาได้มีโอกาสพูดเรื่องวันนั้นกับฝ่าบาทเข้าใจไหมขอรับแล้วเจ้าสำนักภูยองล่ะเป็นอย่างไรบ้างตัดภาพมาเลยละกันจะเป็นยังไงล่ะก็ยังคิดวิเคราะห์เรื่องยอนโฮคู่หูอยู่นะสิเฮ้อถ้ายอนโฮเป็นสายในกรมสอบสวนจริง แล้วมันอะไรยังไงกันแน่จังหวะนั้นฮันโมก็มาปล่อยตัวเขาฝ่าบาทรับสั่งให้มาปล่อยตัวเจ้าแล้วพระสนมฮงล่ะขอรับออกไปเดี๋ยวก็รู้เองแหละพอออกมาที่ด้านหน้านางเอกก็ยืนคอยเขาอยู่เฮ้ยอุ๊ยพระสนมว้าวเป็นอะไรไหมขอโทษด้วยข้าทำให้เจ้าลำบากแท้ๆเลย ทำไมถึงพูดให้รู้สึกเกรงใจขนาดนั้นด้วยไม่เป็นไรพระสนมไม่เป็นไรแล้วใช่ไหมอืมไม่ต้องเป็นห่วงหรอกว่าแต่องค์ชายกับแพ็กจายงสมรู้ร่วมคิดเป็นกบฏจริงเหรอ ว่าไม่เคยคิดเลยว่าคนอย่างองค์ชายจะเป็นคนอย่างนี้ได้ ตอนที่ถูกคุมตัวอยู่นึกบางอย่างขึ้นมาได้แต่ไม่รู้จะบอกใครนึกอะไรออกอย่างนั้นหรอเรื่องสายในกรมสอบสวนเป็นคนของใต้เท้าโจฮึงกยอนไง เงียบเดี๋ยวนี้นะรีบไปทูลฝ่าบาทก่อนเถอะนี่มันเรื่องอะไรกันเออวาวหลุดปากพูดซะแล้ววาร์ปมาที่แกพยองกับยอนโฮเจ้าสำนักภูยองยังไม่กลับไปที่กรมสอบสวนเลยแกพยองจึงล้วงเข็มพิษออกมายื่นให้ยอนโฮนี่คือเข็มพิษถ้าเขากลับมาเมื่อไหร่ก็จัดการเขาซะเจ้าเคยทำมาแล้วคงไม่ต้องบอกวิธีอีกนะ ซีรีส์ก็ย้อนภาพให้เราได้เห็นว่าคนร้ายที่ตายในตอนต้นเรื่องนั้นเป็นฝีมือของยอนโฮนี่เองแต่นักโทษคราวก่อนใกล้ตายเพราะถูกทรมานหนักนี่จะให้ข้าฆ่าคนเป็นๆอย่างนั้นหรอตัดภาพมาที่ฮันโมเขามารายงานฝ่าบาทเรื่องสายในกรมสอบสวนพระเอกจึงได้สั่งว่าให้วอลกลับไปที่กรมสอบสวนจับตาดูคนที่ต้องสงสัยว่าเป็นสายลับเมื่อฮันโมออกไปพระเอกก็เกิดอาการวิงเวียนศีรษะขึ้นมาจังหวะนั้นฮงจีโฮก็มาเข้าเฝ้าตามรับสั่งกระหม่อมทำสิ่งไม่อาจให้อภัยได้พะยะค่ะกระหม่อมยินดีรับโทษประหารชีวิตข้ารู้ว่าเจ้าปฏิเสธองค์ชายอีแจฮวาและแพ็กจายงใต้เท้าแพ็กจายงบอกข้าแล้วตอนแรกข้าสงสัยว่าทำไมท่านจึงขอให้ข้าเข้าใจเจตนาที่แท้จริงของพระสนมฮง กระหม่อมคิดว่าวิธีการของพวกเขาไม่ถูกต้องพะยะค่ะถ้าเป็นเช่นนั้นท่านก็ควรจะต้องพิสูจน์มันไม่ใช่หรือถึงท่านจะมอบชีวิตให้ข้าข้าก็ไม่เอาข้าอยากให้ท่านตอบแทนข้าด้วยการรับใช้ราษฎรมากกว่าและตั้งใจทำงานทุ่มเทตัวเองเพื่อประชาชนจะได้พิสูจน์ว่าพวกเขาเลือกผิดแต่ว่าฝ่าบาทเหตุใดจึงทรงเมตตาต่อกระหม่อมที่ทำบาปเช่นนี้พะยะค่ะมีอีกเรื่องที่ท่านจะทำเพื่อข้าได้ช่วยดูแลคุณนายสกุลคังให้หน่อยเห็นว่านางเคยอยู่กับบุตรสาวของท่านหวังว่าจะไม่ขอมากเกินไป พะยะค่ะไม่ใช่เรื่องยากอะไรแต่ว่าอ้าวยังพูดไม่ทันจบพระเอกก็รู้สึกวิงเวียนศีรษะฝ่าบาท ท่านกลับไปได้แล้วตัดภาพมาที่นางเอกกับโจฮึงกยอนตอนนี้ก็บังเอิญพบหน้ากันก็เลยสนทนากันพอหอมปากหอมคอ พระสนมฮงซุกอุยใช่หรือไม่กระหม่อมอยากจะพบพระสนมมาตั้งนานแล้วอยากพบข้าทำไม กระหม่อมมีเรื่องอยากจะขอร้องอีกสี่วันจะถึงฤกษ์เข้าหอของฝ่าบาทและพระมเหสีเมื่อถึงวันนั้นพระสนมฮงช่วยทูลฝ่าบาทว่าให้เสด็จไปตำหนักพระมเหสีจะได้ไหม เรื่องนั้นคงต้องขึ้นอยู่กับพระประสงค์ของฝ่าบาท ดูเหมือนว่าฝ่าบาทจะทรงลืมอะไรไป ว่าผู้หญิงที่อยู่เคียงข้างฝ่าบาทจะกลายเป็นจุดอ่อนของฝ่าบาทเอง ยังไงก็ขอขอบพระทัยล่วงหน้า โจฮงกยอนก็เดินจากไป แต่นางเอกปล่อยผ่านไปไม่ได้หรอกจ้ะ ไม่ว่าใครก็มีจุดอ่อนกันทั้งนั้น ต้องรอดูว่าจุดอ่อนของใครจะร้ายแรงกว่ากัน โจฮงกยอนมีอึ้งจ้า ตัดภาพมาที่พระสนมคิม คงจะได้ยินจากตำหนักพระพันปีแล้ว เอาไปผสมลงในชาถวายให้พระมเหสีและพระสนมฮงที่พวกเจ้าต้องรับใช้ทุกวัน และจะมีรางวัลให้อย่างงามทุกเดือน ตัดภาพมาที่กรมสอบสวนตอนนี้วอลก็กำลังค้นห้องพักของยอนโฮคู่หู แล้วพบเงินของกลางที่ว่าจ้างเขาให้เป็นสายสืบ ว่าแล้วเป็นเจ้าจริงๆด้วย จังหวะนั้นคู่หูก็เข้ามาพอดี วอลจึงได้แกล้งทำท่าว่าดีใจที่ได้เจอกันอีก และชวนไปเลี้ยงเหล้า ตัดภาพมาที่ยอนนางในคนสนิทของพระมเหสี นางมารอแจ้งข่าวที่ตำหนักพระสนมว่า พระมเหสีอยากพบพระสนมเพคะ โอเค รู้เรื่อง ทางด้านพระเอกตอนนี้หมอหลวงก็มาตรวจดูอาการเบื้องต้นพบว่าชีพจรเต้นช้าผิดปกติ ลมปราณไม่สมดุลทำให้นอนหลับไม่สนิทมาเป็นเวลานาน จึงน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้หน้ามืดบ่อยๆ ตอนนี้อาจจะไม่เป็นอะไร แต่หากทิ้งเอาไว้นานอาจจะเป็นอันตรายได้ หมอหลวงจึงได้จ่ายยานอนหลับและให้เลี่ยงงานที่เครียดๆและนอนหลับให้เพียงพอ โอเค รู้เรื่อง ตัดภาพมาที่ตำหนักพระมเหสีคราวก่อนเจ้าบอกว่าเดี๋ยวฝ่าบาทก็จะประกาศความจริง แล้วเจ้ายินดีที่จะรับโทษ ใช่หรือไม่ ข้าเรียกมาเพราะยังไม่ได้ข่าวอะไรเลย บอกข้ามาว่าความจริงคืออะไร และความผิดของเจ้าคืออะไร หรือพระมเหสีจะทรงทราบว่า ท่านพ่อของพระมเหสีนั้นทำอะไรกับหม่อมฉันเพคะ ท่านทำเรื่องที่โหดร้ายกับหม่อมฉันมาก กับฝ่าบาทด้วยเช่นกัน ท่านพ่อของพระมเหสีทำให้ฝ่าบาทเงียบเดี๋ยวนี้นะ นางเอกแค่อย่างเชิงดูเท่านั้น แล้วก็พูดต่อไปว่า ท่านพ่อของพระมเหสีบอกหม่อมฉันว่าทูลฝ่าบาทว่าให้เสด็จมาที่ตำหนักพระมเหสีบ้าง ข้าบอกให้เจ้าพูดความจริง แต่เจ้าพูดอะไรออกมา ยอนอยู่ข้างนอกหรือไม่ เพคะพระมเหสี ไปเอาไม้เคี่ยนมาเดี๋ยวนี้ นางไม่ยอมสารภาพแบบนี้ข้าต้องลงโทษนางละ เอาสิกลัวซะที่ไหน ตัดภาพไปเลย ยอนก็ได้มาเอาไม้เคี่ยน แต่จังหวะนั้นพระสนมคิมก็เดินมาเจอหน้าเขาพอดี เดี๋ยวก่อนสิ เจ้าเป็นนางในตำหนักพระมเหสีนี่ ถืออะไรอยู่น่ะ คือว่าพระมเหสีทรงมีรับสั่งให้เอาไป ดูเหมือนจะเอาไปลงโทษใครนะ เรื่องอะไรอย่างนั้นหรอ ยอนนิ่งไม่ตอบจ้า ไม่ตอบอย่างนั้นหรอ ข้าถามว่าทำไมพระมเหสีทรงรับสั่งให้เอาไม้ไป คือว่าพระมเหสีจะลงโทษพระสนมฮงเพคะ ฮะ วาร์ปมาที่พระเอกเลยละกันฝ่าบาทอากาศเย็นไม่ดีต่อพระพลานามัยนะพะยะค่ะ ทรงเสด็จเข้าไปข้างในเถอะพะยะค่ะ แต่พระเอกนึกถึงคำเตือนของธิดาเทพที่ว่าถ้าฝันแบบนั้นบ่อยๆ สุขภาพจะอ่อนแอลง น่าจะเป็นเพราะความฝันพวกนั้น คืนนี้ไปตามธิดาเทพมา อย่าให้ใครรู้ล่ะพะยะค่ะฝ่าบาท จังหวะนั้นพระสนมคิมก็เสด็จเข้ามาพอดี ฝ่าบาทขอประทานอภัยที่หม่อมฉันเข้ามาโดยไม่ทูลแจ้งก่อน แต่หม่อมฉันเป็นห่วงพระสนมฮงเพคะ เจ้าหมายถึงเรื่องอะไร คือว่าพระมเหสีเท่านั้นแหละสไตล์ซีรีส์วาร์ปมาที่สองสาวเลย ถกชายกระโปรงขึ้น ไม่ได้ยินที่ข้าพูดเหรอ ยืนขึ้นแล้วถกชายกระโปรง บังอาจนัก จะให้ข้าบังคับอย่างนั้นเหรอ ยอน เพคะ พระมเหสี แล้วนางในสามคนก็เข้ามาจับตัวนางเอก จะทำอะไรน่ะ ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะ ฝ่าบาทเสด็จพะยะค่ะ เจ้ากำลังทำอะไรน่ะฝ่าบาทคือว่าหม่อมฉันต้องทำตามกฎเพื่อดูแลระเบียบของฝ่ายในว่าไงนะกฎงั้นเหรอพระสนมฮงทำอะไรต่อฝ่าบาททำไมต้องกักบริเวณนางด้วยหม่อมฉันต้องการรู้เรื่องนี้หากนางแอบผสมยาที่เป็นอันตรายต่อพระองค์แล้วก็ทุกคนออกไปให้หมดพระเอกสั่งให้ทุกคนออกไปขอวาบมาที่ตำหนักพระพันปีพระมเหสีทรงสั่งให้เอาไม้มาเพื่อจะเฆี่ยนพระสนมฮงอย่างนั้นหรอเพคะคงจะแค้นน่าดูเพคะ <laughs> ใจกล้ากว่าที่ข้าคิดไว้นั่นเนี่ยข้ายังไม่กล้าทำเช่นนั้นเลย แล้วเจ้าไปทูลฝ่าบาททำไมหม่อมฉันคิดว่าจะแกล้งทำดีกับพระสนมฮงฝ่าบาทจะได้ทรงสนพระทัยบ้างเพคะดีแล้วล่ะทำเช่นนี้ฝ่าบาทจะได้ทรงเกลียดพระมเหสีซึ่งจะส่งผลดีต่อพระสนมคิมด้วยแต่ถ้าฝ่าบาททรงเกลียดพระมเหสีจะไม่ยิ่งสนพระทัยพระสนมฮงหรอ อย่าทรงกังวลไปเลยถึงได้เตรียมกัญชาเทศมาอย่างไงแล้วพะยะค่ะเออดี <laughs> ตัดภาพกลับมาเลยละกัน ยาเสน่ห์งั้นหรอนี่มันเรื่องเลวไหลอะไรกันถ้าอย่างนั้นยาที่ฝ่าบาทให้องครักษ์ฮันไปตรวจสอบมันคืออะไรกันแน่นี่เจ้าแอบสืบเรื่องของข้างั้นหรอในวังมีหูมีตาตั้งมากมายฝ่าบาทน่าจะทรงทราบดีกว่าใครไม่มีใครรู้เหตุใดถึงได้ถูกกักบริเวณถึงได้เกิดข่าวลือแบบนี้บอกหม่อมฉันมาเถอะเพคะยาที่ข้าตรวจสอบเป็นยาที่เพชรจายงและองค์ชายอีจฮวาจะใช้วางแผนฆ่าข้า ที่ต้องสั่งให้คุมเข้มตำหนักพระสนมฮงก็เพื่อปกป้องไม่ให้ถูกทำร้ายเพราะนางเป็นคนที่ข้ารักที่สุดรักที่สุดงั้นเหรอเข้าใจแล้วใช่ไหมหากเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกข้าจะไม่ยกโทษให้แน่นี่ถือเป็นการเตือนครั้งสุดท้ายแล้วนะพระเอกก็หันหลังเดินออกไปทำไมถึงต้องเป็นนางอยู่เรื่อยเลยนางเป็นอะไรสำหรับฝ่าบาทกันแน่แล้วหม่อมฉันล่ะหม่อมฉันมีแต่พระองค์มาตลอดไม่ได้สนใจเรื่องการเมืองและไม่ได้เข้าคัดเลือกเพราะครอบครัวเลยหม่อมฉันแค่อยากเป็นผู้หญิงของฝ่าบาทเพียงเท่านั้นเหตุใดจึงทรงเย็นชากับหม่อมฉันเช่นนี้ฝ่าบาทไม่ทรงสงสารหม่อมฉันบ้างเลยเหรอเพคะ สงสารสิ สงสารที่เจ้าหวังสิ่งที่ไม่ใช่ของตัวเองและต้องทนทุกข์เช่นนี้ไม่ใช่ของหม่อมฉันงั้นหรอที่ตรงนี้เป็นที่ของหม่อมฉันไม่ใช่เดี๋ยวเจ้าก็จะได้กลับไปอยู่ในที่ของตัวเองหมายความว่ายังไงเพคะโจยองจีมีสีหน้าตื่นตระหนกวาร์ปออกมาที่ด้านนอกเลยละกันไม่บาดเจ็บตรงไหนใช่ไหมไม่เป็นไรเพคะ เห็นว่าวอลบอกเจ้าเรื่องคนร้ายแล้วใช่ไหมทำไมฝ่าบาทถึงไม่บอกหม่อมฉันละเพคะข้ากลัวว่าถ้าเจ้ารู้แล้วจะกังวลและแค้นที่ต้องรับใช้ลูกสาวของฆาตกรที่ฆ่าพี่สาวของเจ้าแล้วทำไมฝ่าบาทต้องทรงทนรับไว้คนเดียวด้วยล่ะเพคะต่อไปให้หม่อมฉันได้แบ่งเบาความทุกข์นั้นด้วยหม่อมฉันอยากช่วยฝ่าบาทเพคะซึ้ง วาบกลับเข้ามาที่ตำหนักพระมเหสียอนเพคะพระมเหสีรีบส่งข่าวไปบอกท่านพ่อไม่ได้สิข้าจะแอบออกไปนอกวังทรงเป็นพระมเหสีแล้วจะแอบออกไปนอกวังโดยไม่ได้รับอนุญาตไม่ได้นะเพคะไปเตรียมชุดสังกุงและเรียกเยี่ยวมาเงียบๆเอ๊ะตามนั้นแล้วยองจีก็ปลอมเป็นสังกุงแอบหลบออกจากวังไปทางด้านขันทีวังก็มาตามธิดาเทพระหว่างทางนางก็ถามว่าเห็นว่าใต้เท้าแพ็กจายงก่อกบฏเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นหรอใช่แล้วล่ะธิดาเทพจึงวาบย้อนหลังไปวันที่เพชรจายงมาพบนางและบอกว่าจะส่งเด็กคนหนึ่งเข้าคัดเลือกโดยจะฝากให้ธิดาเทพดูแลนางให้หน่อยวาบกลับเข้ามาระแวงนิดๆว่าแต่ฝ่าบาททรงอยากพบข้าเรื่องอะไรอย่างนั้นหรอเดี๋ยวท่านก็รู้เองแหละตัดภาพมาเลยผลข้างเคียงของฝันบอกเหตุที่บอกคราวก่อนเอ๊ะเอาคนละเรื่องระแวงจนใจหายเลยนะเนี่ยเพคะฝ่าบาท ร่างกายจะอ่อนแอลงใช่ไหมแล้วจะเกิดอะไรขึ้นอีกเป็นไปได้ไหมที่อยู่ๆร่างกายก็อ่อนแอลง ไม่ใช่ทุกคนที่จะฝันเป็นลางบอกเหตุได้นะเพคะอาจจะเกิดขึ้นกับผู้ที่ได้รับพลังนั้นก็ได้เพคะเช่นนั้นมีทางรักษาอาการที่ว่าได้หรือไม่มีทางหนึ่งคือต้องประกอบพิธีกรรมเพคะหม่อมฉันเคยทำพิธีเมื่อนานมาแล้วทำให้ฝันนั้นหายไปได้เพคะฝันถึงลางบอกเหตุจะหายไปงั้นหรอเพคะ ขอประทานอภัยที่ถามเช่นนี้แต่ฝ่าบาททรงถามเรื่องนี้ไปทำไมกัน แค่ตอบคำถามข้าก็พอและห้ามบอกใครเรื่องที่มาพบข้าและที่สำคัญอย่าบอกให้เสด็จย่ารู้เรื่องนี้นะเพคะหม่อมฉันจะทำตามที่รับสั่งเพคะตัดภาพมาที่ประตูทางออกยอนยื่นป้ายประจำตัวให้ทหารยามใครอยู่ข้างในยอนเปิดเกี้ยวขึ้นแล้วบอกว่าสังกุงตำหนักพระมเหสีเจ้าค่ะพระมเหสีมีรับสั่งให้ไปทำธุระด่วนเจ้าค่ะไปได้แล้วผ่านฉลุยวาร์ปมาที่หน้าบ้านท่านพี่แกพยองเจ้ามาทำอะไรที่นี่ทำไมไม่เข้าไปข้างในแล้วทำไมต้องเรียกข้าออกมาด้วยพระมเหสีต้องการพบท่านพี่อย่างลับๆตามข้ามาเร็วเข้า ข้ามีเรื่องจะให้เจ้าช่วยมีแค่เจ้าคนเดียวเท่านั้นช่วยข้ากำจัดพระสนมฮงนางอาจจะรู้ทุกอย่างไม่สินางต้องรู้เรื่องที่ท่านพ่อพยายามจะฆ่านางและก็ฝ่าบาทด้วยแถมตอนนี้ฝ่าบาทก็คิดจะเอาพระสนมฮงมาแทนที่ข้าข้าอยากให้นางหายไปฝ่าบาทจะได้เลิกคิดคืนตำแหน่งให้นางสักที โจยองจีถึงกับจับมือแกพยองเพราะฉะนั้นช่วยจัดการผู้หญิงคนนั้นให้ทีเถอะนะแกพยองกระหม่อมทำไม่ได้พระมเหสีทรงไปปรึกษากับใต้เท้าก่อนใต้เท้าอาจจะช่วยได้ห้ามบอกท่านพ่อนะไม่อย่างนั้นท่านพ่ออาจจะทำอะไรฝ่าบาทอีกก็ไม่รู้ ข้าจะให้ทุกอย่างที่เจ้าต้องการเลยข้าจะให้หมดเลยนะแกพยองช่วยข้าสักครั้งเถอะนะกระหม่อมทำอะไรนอกเหนือคำสั่งของใต้เท้าไม่ได้พระมเหสีทรงอย่ากังวลกระหม่อมสัญญาว่าจะไม่ให้เรื่องนี้ถูกสาวมาถึงตัวพระมเหสีได้แน่ แต่ข้าแค่อยากให้นางหายไปจากสายตาของข้าสักทีนี่นะข้าเห็นนางอยู่กับฝ่าบาทแล้วหัวใจข้าเหมือนจะแตกเป็นเสียงๆเลยรู้ไหมข้าทนต่อไปไม่ไหวแล้วข้าทนไม่ไหวแล้วจริงๆถ้าเจ้าไม่ยอมทำข้าจะทำเองด้วยมือของข้าพระมเหสี เพราะฉะนั้นรับปากข้าสิว่าเจ้าจะทำเพื่อข้าแกพยองจนมุมต่อคนที่แอบรักวาร์ปมาที่ตำหนักพระอัยกาตอนนี้ในวังและนอกวังวุ่นวายไปหมดเพราะเรื่ององค์ชายและแพ็กจายงข้าสงสัยว่าพวกเขาอาจจะเกี่ยวข้องกับพวกนักฆ่าด้วยนะหม่อมฉันคิดว่าไม่น่าใช่เพคะเหตุใดเจ้าถึงคิดเช่นนั้นข้าก็อยากรู้เหมือนกันว่าเจ้าคิดเช่นไรเพราะได้เป็นพระสนมแล้วก็ลืมสัญญาไปแล้วอย่างนั้นหรอที่บอกว่าจะตามหาตัวคนร้ายและลงโทษด้วยมือของเจ้าเองหากเจ้าลืมไปแล้วก็ควรสนใจแต่การทำหน้าที่พระสนมแต่ถ้าหากว่าไม่ใช่เจ้าก็ต้องบอกข้ามาว่าฝ่าบาททรงมีแผนการอย่างไร ขอทรงประทานอภัยแต่ทรงถามฝ่าบาทเองจะดีกว่างั้นก็หมายความว่ามีอะไรเกิดขึ้นจริงๆพระอัยกาพระมเหสีมาขอเข้าเฝ้าเพคะให้เข้ามาได้เดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่ก็แล้วกันเพคะนางเอกจึงกลับออกมาแล้วปะหน้ากับพระมเหสี เจ้ามาที่ตำหนักพระอัยกาทำไมกันหม่อมฉันแค่มาถวายความเคารพไม่ได้มาทูลอะไรไม่ต้องกังวลหรอกเพคะฮะเรื่องที่พระมเหสีจะลงโทษหม่อมฉันยังไงล่ะเพคะ พระมเหสี พระอัยยิกาทรงรออยู่ รีบเข้าไปเถอะเพคะ ตัดภาพเข้ามาด้านใน ขอไปทำพิธีเซ่นไหว้ขอลูกด้วยตัวเองอย่างนั้นหรอ เพคะ ได้ยินมาว่าที่เขาอินวังมีแท่นหินศักดิ์สิทธิ์อยู่ เลยอยากจะไปขอพรให้กายและใจพร้อมก่อนคืนเข้าหอ ขอทรงอนุญาตด้วยเพคะ ข้าไม่อนุญาต ถ้าต้องไปจริงก็ให้ส่งธิดาเทพไปแทน จะมีใครสิ้นหวังไปยิ่งกว่าหม่อมฉันอีกหรือเพคะ เสด็จย่าก็ทรงทราบดีนี่เพคะ ว่าฝ่าบาทไม่เสด็จมาที่ตำหนักหม่อมฉันเลย เป็นที่น่าอับอายในฐานะพระมเหสี หม่อมฉันก็แค่อยากได้รับความสนพระทัยจากฝ่าบาทบ้าง ถ้าไม่ไปเองแล้วจะให้ใครมาขอแทนได้ล่ะเพคะ เข้าใจแล้ว งั้นเจ้าก็ไปเถอะ มีอีกเรื่องที่อยากจะทูลขอเพคะ หม่อมฉันอยากจะพาพวกพระสนมไปด้วยเพคะ จะพาสนมไปด้วยอย่างนั้นหรือ จะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรกัน เพราะหม่อมฉันกังวลมากเกินไป จึงทำไม่ดีกับพวกพระสนม ยังไงก็ต้องปรนนิบัติฝ่าบาท จึงอยากถือโอกาสนี้สร้างความสนิทสนม คงไม่มีอะไรดีไปกว่าการไปขอพรด้วยกันเพื่อความรุ่งเรืองของราชวงศ์ เอ่อ ขอพรให้มีลูก เจ้าขอผัวก่อนดีไหม เช่นนั้นก็ทูลขอฝ่าบาทไม่เพคะ เสด็จย่า ถ้าหม่อมฉันทูลขอแล้วทำให้ไม่พอพระทัย มีแต่เสด็จย่าที่จะทรงอนุญาตให้ไปได้เท่า วาบไปที่พระเอกฝ่าบาททรงให้ธิดาเทพทำพิธีเถอะพะยะค่ะ ถึงจะไม่พระสุบินเห็นลางบอกเหตุอีก ก็คงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับพระสนมหงแล้วพะยะค่ะ ข้าก็อยากให้เป็นเช่นนั้น เป็นเช่นนั้นแน่พะยะค่ะ ตอนนี้อยู่ในวังและมีฝ่าบาททรงอยู่เคียงข้าง พระสนมหงก็น่าจะอยากให้ฝ่าบาทดูแลพระพลานามัยมากกว่าด้วย เอ่อกระหม่อมด้วย ฮันโมด้วย พระอัยยิกาก็ด้วยพะยะค่ะ ข้าขอคิดก่อนละกัน วาบมาที่ตำหนักพระสนมหงทำพิธีขอลูกเหรอ พรุ่งนี้เหรอ เพคะ ตำหนักพระมเหสีแจ้งมา เห็นว่าพระอัยยิกาทรงอนุญาตแล้ว อยากให้พวกพระสนมเสด็จไปด้วยนะเพคะ ทำไมอยู่ๆถึงได้ นางเอกเกิดสงสัย วาบมาที่ยอนนางในคนสนิทของพระมเหสี ตอนนี้แอบลอบออกจากวังมาส่งข่าวให้แกพยอง พรุ่งนี้ตอนเที่ยงทางขึ้นเขาอินวัง แล้วแกพยองก็คิดถึงสิ่งที่ยองจีบอกเขา วาบไปเลย พรุ่งนี้ข้าจะหาข้ออ้างไปนอกวังกับพวกพระสนม จะให้ยอนติดต่อกับเจ้าอีกที ถึงวันแล้วเจ้าก็จัดการได้เลย พระมเหสีทำตามที่ข้าสั่ง ข้าต้องถูกทำร้ายด้วย จะได้ไม่มีใครสงสัย วันนั้นคงไม่มีการอารักขาแน่นหนา รีบลงมือแล้วก็รีบหนีไปซะ เข้าใจไหม จะให้กระหม่อมทำร้ายพระมเหสีอย่างนั้นหรอ เจ้าต้องทำ ตอนนี้ข้ามีแต่เจ้าเท่านั้นที่จะช่วยได้ วาบกลับมา ท่านพี่เจ้าคะ พระมเหสีทรงอยากได้คำตอบจากท่านพี่นะ กลับไปทูลว่าข้าจะทำตามที่ทรงรับสั่ง จังหวะนั้นโจฮงกยอนก็กลับมาถึงบ้านพอดี กลับมาแล้วเหรอขอรับ นั่นใช่ยอนหรือเปล่า ขอรับ นางแวะมาเอาของตามที่พระมเหสีรับสั่ง เจ้าเตรียมพร้อมแล้วใช่ไหม ขอรับ กำลังฝึกอย่างหนักเลยขอรับ อืม ดีมาก เข้าไปข้างในกันเถอะ ขอรับ ตัดภาพมาที่พระเอก นี่ก็ฝันเห็นว่านางเอกถูกลอบยิง สะดุ้งตื่นคราวนี้ถึงกับตะโกนเรียกขันทีฮวัง แล้วเสด็จมาที่ตำหนักพระสนมหงทั้งชุดนอนเลยจ้า นางเอกก็กำลังหลับสนิทฝันเห็นเลขเด็ดอยู่เชียว ฝ่าบาทเสด็จพะยะค่ะ แต่ไม่ทันใจพระเอกหรอก นางเอกเองก็ยังลุกไม่ทัน พระเอกก็เข้ามาสวมกอดแล้วบอกว่าฝันเห็นนางเอกถูกยิง เป็นแค่ฝันโอกาสที่จะจับตัวคนร้ายต่อไปเพคะนี่เป็นสิ่งที่หม่อมฉันทำได้มีเพียงหม่อมฉันคนเดียวเท่านั้นหม่อมฉันจะกลับมาอย่างปลอดภัยเพคะเจ้านี่จริงๆเลยพรุ่งนี้นักข้าจะรอเจ้าอยู่บนเขาแน่ใจนะว่าจะกลับมาอย่างปลอดภัยเพคะต้องไล่ตอนเขาให้จนมุมแกพยองจะได้หนีไม่ได้ วอลน่าจะช่วยเจ้าได้วอลงั้นหรือเพคะ เจ้าต้องจำเอาไว้ข้อหนึ่งว่าความปลอดภัยของเจ้าสำคัญที่สุดเมื่อออกเดินทางแล้วต้องเปลี่ยนเส้นทางเข้าใจหรือไม่เพคะแล้วพระเอกก็เสด็จกลับฮันโมรีบไปหาวอลเดี๋ยวนี้บอกว่าทำให้สายของโจฮงกยอนในกรมสอบสวนรีบไปแจ้งข่าวว่าเรารู้เรื่องแกพยองแล้วถ้าสายไปที่บ้านของเขาพรุ่งนี้เจ้ากับวอลก็ตามเขาไปเข้าใจหรือไม่พะยะค่ะฝ่าบาทเมื่อคราวก่อนข้าเปลี่ยนฝันได้ใช่ไหมพะยะค่ะฝ่าบาททรงช่วยพระสนมฮงไว้จากอันตรายพะยะค่ะและคราวนี้ข้าก็ต้องทำให้ได้จะต้องไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ว่าฝ่าบาทหลังจากทรงเปลี่ยนพระสุบินคราวก่อนก็ทรงมีอาการเวียนพระเศียรนะพะยะค่ะกระหม่อมว่าคราวนี้อย่าเปลี่ยนพระสุบินเลยนะพะยะค่ะพอเลยข้าไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้อีกแล้วตัดภาพมาที่วอลกับฮันโมข้ามั่นใจว่าเป็นยอนโฮอย่างแน่นอนเลยมั่นใจแล้วอย่างนั้นหรอก็บอกว่ามั่นใจอยู่นี่ไงข้าค้นห้องของเขาแล้วเจอเงินเยอะด้วยขอรับเป็นแค่ทหารกรมสอบสวนจะมีเงินเยอะขนาดนั้นได้ยังไงไม่ผิดแน่ขอรับฟังข้าให้ดีนะฝ่าบาทมีเรื่องจะให้เจ้าทำหน่อยให้ทำอะไรงั้นหรอวาร์ปมาเลยละกันคิมยอนโฮข้ามีอะไรจะบอกออกมาเจอกันที่ตรอกข้างหลังแล้วยอนโฮก็จะใช้จังหวะนี้กำจัดวอลด้วยเช่นกันแต่ไอ้เจ้าวอลนั้นมันดวงดีตลอดเขาหันควับมาพอดีอ้าวอ้าวเออเจ็บไหล่เหรอถึงทำท่าทางเช่นนั้นอ๋อเออคงนอนผิดท่าไปหน่อยน่ะว่าแต่เจ้าอยากเจอข้ามีเรื่องอะไรงั้นหรออ๋อคือนี่รู้ใช่ไหมว่าเมื่อก่อนข้าคือเจ้าสำนักภูยองน่ะ ข้ามีข่าวใหญ่จะบอกนะสิฮะข่าวใหญ่อะไรงั้นหรอดูนี่สินี่แหละไอคนที่ทำร้ายข้าคราวก่อนเขาชื่อแกพยอง ถ้าจับเขาได้รับรองได้เลื่อนขั้นแน่นอนเลย ไปวาดรูปมาตอนไหนเนี่ยเฮ้ยนั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญสักหน่อยนี่คราวก่อนก็เห็นองครักษ์ของฝ่าบาทแล้วใช่ไหมจริงๆแล้วข้าเข้ามาที่กรมนี้ก็เพราะฝ่าบาท ท่านลองคิดดูสิว่าจะจับเขาคนเดียวได้อย่างไรกันแต่จะให้ข้ารายงานกรมสอบสวนก็ไม่ได้เพราะรู้มาว่าในกรมสอบสวนน่ะมีสายอยู่มีสายสืบน่ะ ยอนโฮเริ่มเก็บทรงไม่อยู่แล้ว แล้วจะให้ข้าเชื่อใจใครได้ยังไงกันเล่าเอายังไงจะร่วมมือกับข้าจับหมอนี่ด้วยกันไหมเออไม่รู้สิ วาร์ปมาที่นางเอกแป๊บหนึ่งพระสนมต้องเตรียมตัวแล้วนะเพคะและยอนโฮก็รีบไปที่บ้านโจฮงกยอนโดยไม่รู้ตัวเลยว่าฮันโมกับวอลพาพวกตามไป ทางด้านพระมเหสีก็แต่งองค์ทรงชุดลำลองเพื่อจะไปขอพรตามแผนพระสนมทั้งสองก็ยืนคอยอยู่เป็นผู้หญิงของฝ่าบาทเหมือนกันทำไมต้องไปช่วยขอพรให้มีลูกด้วยล่ะสนมคิมบ่นตามประสาแล้วยองจีก็เดินออกมาทักทายเบาๆว่ายังไงก็เคยเป็นเพื่อนที่เคยคัดเลือกเหมือนเหมือนกันขอโทษที่ช่วงนี้ข้าทำไม่ดีกับพวกเจ้านะถ้าทำให้ไม่พอใจข้าก็ต้องขอโทษด้วยไปข้างนอกสูดอากาศบริสุทธิ์ด้วยกันเถอะพระมเหสีทรงมีน้ำพระทัยดียิ่งนักพระสนมคิมโค้งศีรษะแต่นางเอกยังยืนละเมออยู่สนมคิมจึงส่งสัญญาณทางสายตา ขอพระทัยพระมเหสีเพคะงั้นก็ไปกันเถอะ ทางด้านแกพยองเขาก็เตรียมพร้อมเชือกมัดอาวุธปืนไว้ซะด้วยจังหวะนั้นเองยอนโฮก็เข้ามาไม่บอกกล่าวแกพยองจึงยกปืนขึ้นหมายจะยิงใจเย็นข้าเห็นประตูมันเปิดอยู่ก็เลยเดินเข้ามาข้าจำได้ว่าเจ้าบอกว่าถ้ามีอะไรให้มาที่นี่ แล้วมีเรื่องอะไรล่ะเจ้าสำนักภูยองรู้เรื่องของเจ้าแล้วนะรู้ขนาดไหนรู้ว่าชื่อแกพยองแล้วมีรูปเหมือนของเจ้าด้วยนะ เขาบอกว่าฝ่าบาททรงให้สืบเรื่องของเจ้า นี่ถ้าเจ้าเกิดถูกจับได้ข้าจะทำยังไงแกพยองระวังตัวค่อนข้างสูงเขาเดินไปส่องที่ประตูแล้วก็เห็นว่ามีทหารดักรออยู่เจ้าพาใครมาด้วยเจ้าพูดอะไรนะ่ะ ข้าไม่ยอมถูกจับแน่วันนี้ข้ายังมีงานที่ต้องไปทำ วาบออกมาที่ด้านนอกจำเอาไว้ให้ดี ยังไงก็ต้องจับเป็นให้ได้นะขอรับแกพยองก็จำเป็นจะต้องฝ่าด่านออกไปปะทะกันเล็กน้อยตามไปเร็วส่วนเจ้าพาตัวสายลับไปที่กรมสอบสวนแล้วทูลรายงานว่าเกิดอะไรขึ้นแต่วอลดันโบยงานให้อีกคนเพราะ เขาจะไปดูให้เห็นกับตาว่าแกพยองจะถูกจับหรือไม่วิ่งตามเข้าไปลิ่วๆเลยนะเจ้าวอตัดภาพมาที่ขบวนเสด็จแผนของนางเอกก็คือให้คนแบกเกี้ยวแกล้งเจ็บขามีอะไรหรอดูเหมือนว่าเกี้ยวพระสนมฮงจะมีปัญหาวางเกี้ยวลงก่อนยองจีลงจากเกี้ยวเดินมาถามว่าเกิดอะไรขึ้นยออุนทูลว่าคนแบกเกี้ยวสะดุดล้มจนบาดเจ็บเพคะฮะ พระมเหสีเชิญเสด็จไปก่อนหม่อมฉันจะจัดการทางนี้แล้วค่อยตามไปเพคะไม่ได้ ต้องไปให้ถึงก่อนเที่ยงเพราะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด พระสนมฮงทิ้งเกี้ยวไว้ที่นี่แล้วเดินตามไปอ้าวได้เดินซะงั้นทำไมต้องตกใจด้วยข้าพูดอะไรผิดอย่างนั้นหรอเออพระมเหสีทรงเสด็จไปก่อนหม่อมฉันจัดการไปด้วยกันนี่แหละคิดคิดดูแล้วพระสนมจะนั่งเกี้ยวเหมือนกับพระมเหสีไม่ได้ถ้าหากเจ้าไม่อยากเดินจะนั่งเกี้ยวของข้าก็ได้นะ พระมเหสีทรงทำเช่นนั้นไม่ได้นะเพคะสนมคิมทัดทานยอนพาพระสนมฮงไปขึ้นเกี้ยวของข้าแล้วข้าจะเดินไปเอง พระสนมฮงมัวทำอะไรอยู่ เข้าใจแล้วเพคะหม่อมฉันจะเดินตามไปเพคะก็แค่นั้น เดินทางต่อจ้า เอาละความชุลมุนก็จะเกิดขึ้นมีทหารนอกเครื่องแบบถือปืนวิ่งตามขบวนเสด็จไปทางด้านแกพยองก็ยังสลัดทีมฮันโมไม่หลุด วิ่งไล่กันไปเหมือนหนังแขกนั่นแหละเดี๋ยวเลยเวลาเที่ยงวันตัดภาพมาที่พระเอกพระสนมฮงกลับมาหรือยังยังไม่ได้ข่าวเลยพะยะค่ะยังไม่ได้ข่าวอย่างนั้นหรอนางควรจะกลับมาที่วังได้แล้วนี่นะรีบตามไปดูเร็วเข้าพะยะค่ะฝ่าบาท ทางด้านแกพยองจึงยิงสกัดทีมฮันโมไปหนึ่งนัดส่วนพระมเหสีนั้นพระนางก็นั่งไม่สุขสักเท่าไหร่ทางด้านโจฮึงกยอนก็มาหาพระมเหสีที่พระตำหนัก พระมเหสีเสด็จออกนอกวังอย่างนั้นหรอพรุ่งนี้ก็ถึงฤกษ์วันเข้าหอแล้วไม่ใช่หรือควรจะอยู่เตรียมตัวที่นี่แล้วโจฮึงกยอนก็น่าจะนึกออกแล้วละว่าเกิดอะไรขึ้นวาบมาที่ฝ่าบาททหารกรมสอบสวนที่เจ้าวอลโบยงานให้ก็มารายงานว่าคนร้ายหนีขึ้นเขาอินวังองครักษ์ฮันกำลังตามไปพะยะค่ะอย่าให้พลาดเป็นอันขาดยังไงก็ต้องจับตัวให้ได้ขันทีวังก็รีบเข้ามารายงานอย่างไวว่องว่าฝ่าบาทพระสนมฮงตามพระมเหสีไปพะยะค่ะว่าไงนะหมายความว่ายังไงตัดภาพมาที่เชิงเขาอินวังวางเกี้ยวลงก่อน พระมเหสีต่อจากนี้ไปจะเป็นทางขึ้นเขาเกี้ยวขึ้นไปไม่ได้แล้วเพคะ นางเอกคิดถึงคำพูดของพระเอกที่บอกว่านักฆ่ารอเจ้าอยู่บนเขา จากตรงนี้ไปจะต้องเดินขึ้นไปไปกันเถอะรอก่อนเพคะนี่คือทางที่พระมเหสีจะเสด็จขึ้นไปควรจะส่งทหารขึ้นไปตรวจตาดูก่อนเพื่อความปลอดภัยนะเพคะนั่นสิเพคะพระมเหสีรู้สึกไม่ค่อยดีเลยเพคะพระสนมคิมก็นึกกลัวๆอะนะขอบใจที่เป็นห่วงนะแต่ไม่จำเป็นหรอกพวกเจ้าตามข้ามาก็พอทั้งหมดก็เดินขึ้นไป ส่วนแกพยองวิ่งมาถึงจุดนัดหมายแล้ว ทางด้านทหารนอกเครื่องแบบที่มีอาวุธปืนครบมือ ก็วิ่งเข้ามาอารักขากลุ่มของพระมเหสีและพระสนม อะไรกันอะพวกเจ้าเป็นใครกัน พระมเหสีโจไม่คิดว่าจะมีคนมาคุ้มกัน แกพยองเล็งแล้ว แต่ต้องชะงักไปนิดนึง โชคดีที่ฮันโมกระโดดพุ่งเข้าชนแกพยองเสียจังหวะ ในที่สุดก็เจอตัวสักที หาตัวยากนัก เจ้าบ้าที่ชอบฆ่าคนอื่นไปทั่ว โจยองจีพยักหน้าส่งสัญญาณให้แกพยองลงมือ วางปืนลงแล้วมอบตัวเดียวนี้ เขาจึงทิ้งปืนแล้วค่อยๆชูมือขึ้น แต่จังหวะอันรวดเร็วด้วยความชำนาญ เขาดึงปืนขึ้นมาด้วยเชือกที่เขามัดเอาไว้ และเล็งไปที่กลุ่มผู้หญิงของฝ่าบาท เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด ยออุนร้องตะโกนว่า ไม่นะพระสนม จบ อี พี ที่ สิบสอง เพคะ